ค่ะ ชื่อเมย์นะคะ มาจากคอก Maeluga ค่ะ ของเราจะมี breed ทั้งซามอยแล้วก็คีชอนค่ะ อ่าอันนี้เป็นเป็นสายพันธุ์คีชอนนะคะ คือนิสัยของสายพันธุ์คีชอนน่ะเขาจะ รักเจ้าของ จะไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่ห่างกับเจ้าของเท่าไหร่ แล้วก็พันธุ์นี้สามารถเฝ้าบ้านได้ค่ะ แล้วก็เป็นมิตร แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ผิดปกติภายในนอกบ้านหรือรอบๆบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะเห่าเตือนด้วย อันนี้ก็คือข้อดีของเขา สายพันธุ์นี้จริงๆก็เป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มสปิตเนาะ จะเป็นตระกูลพวกเอ่อปอม คีชอน ซามอย อาคิตะ พวกนี้ค่ะจะอยู่ในกลุ่มสปิตทั้งหมดเลย สายพันธุ์นี้เราไม่ค่อยได้เห็นกันมากนัก เพราะว่าในเอเชียมันมีน้อยมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่มันจะไปฮิตหรือว่านิยมกันทางยุโรปมากกว่า สายพันธุ์คีชอนโดดเด่นใช่ไหมคะหนึ่งเลยอ่ะเขาอ่าด้วยสีขนหน้าใช่ไหมเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ที่โดดเด่นอย่างหนึ่งเลยที่เราชอบคือ เขาติดเจ้าของมากๆ เพราะว่าส่วนใหญ่หมาที่เป็นตระกูลสปิตทั้งหลายแหละที่เขาเป็น friendly อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะได้หมดกับทุกคน แต่ว่าอย่างกับคีชอนเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ก้าวร้าวกับคนอื่นนะ แต่ว่าเขาจะรักเจ้าของมากมากกว่า อย่างถ้าเทียบกับซามอยที่เราเลี้ยงเนี่ยจะมากกว่าค่อนข้างเยอะ จุดเด่นเขาเราว่าเลี้ยงง่าย แล้วก็ ไม่ไม่ผัดขนฟุ้งเหมือนซามอย การดูแลขนอาบน้ำด้วย texture ของขนเขาที่มันไม่ได้เป็นสำลีมากขนาดนั้นนะคะ เวลาอาบน้ำแล้วเป่าแห้งปุ๊บเขาสะบัดอะมันแทบจะแห้งเลย คือมันจะอาบน้ำง่ายมาก สายพันธุ์นี้ถ้าเลี้ยงในบ้านนะคะ อาบน้ำเดือนละครั้งก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีปล่อยออกไปข้างนอกวิ่งเล่นแบบดินโคลนหรือว่าสนามหญ้าสองอาทิตย์ครั้งได้ค่ะ แล้วก็การดูแลอะไรต่างๆง่ายกว่าซามอยค่อนข้างเยอะอ่าด้วยขนาดตัวตัวผู้เขาจะใหญ่กว่าตัวเมีย แล้วก็ในเรื่องเรื่องของขนขนเขาก็จะมีความหนา texture ของขนมันจะแน่นกว่าฟูกว่า วิธีการดูแลเนาะแต่ละวันเนาะกิจวัตรประจำวันคือตื่นเช้ามาจะต้องปล่อยเขาขับถ่ายก่อน ขับถ่ายวิ่งเล่นในช่วงเช้า พอเสร็จปุ๊บอ่ะขับถ่ายเสร็จเราก็จะให้เขาเข้าที่พัก เสร็จแล้วเราก็จะให้ข้าวตอนเช้า คีชอนที่บ้านเราให้กินวันละสองมื้อค่ะ เช้ากับเย็น อาหารเม็ดที่เราเลือกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกรดพรีเมียมค่ะ เราก็จะดูจากส่วนผสมเป็นหลัก
อาหารเม็ดกรอบเจอไฮมอร์สูตร grain free ร่วมกับสัตวแพทย์ ใส่ใจเรื่องส่วนผสมภายใต้การผลิตเทียบเท่ากับอาหารมนุษย์ ด้วยการใช้เนื้อสัตว์แท้ๆ ปราศจากส่วนผสมของข้าวโพด ถั่วเหลืองและกลูเตน เพื่อช่วยลดความเสี่ยงของอาการแพ้ รวมถึงคุมปริมาณโซเดียม เพื่อช่วยลดความเสี่ยงและการเป็นโรคไต ทำให้ได้รสชาติความอร่อยที่สุนัขชื่นชอบแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ มั่นใจได้ไม่กลัวแพ้ เพราะเราคิดมาแล้ว
อ่ะพอให้ข้าวเสร็จปุ๊บเราก็จะปล่อยอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วในในระหว่างวันนะคะเราจะมีปล่อยทั้งหมดหกเวลาคือหกรอบอ่าให้เขาออกมาขับถ่ายข้างนอกเขาก็จะไม่ขับถ่ายในที่พักเขาส่วนอาหารอีกมื้อนึงเราจะให้ช่วงประมาณสี่โมงเย็นค่ะ มาเร็วมามาเร็วมา
น้องเมย์คะวิธีการเลือกลูกสุนัขต้องดูยังไงอะคะ
ลำตัวสั้น หน้าสะอาดสะอ้านตากลม หูตั้งแล้วก็ดูเนี่ยความความแข็งแรงก็คือว่าดูเขาว่าร่าเริงไหมโดยการที่แบบไม่ได้เอาอาหารล่ออย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเขาร่าเริงเล่นอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคแข็งแรงคีชอนเนี่ยมันจะมีสีดำไปเลยก็มีดำแบบเฉดเข้มไปเลยแต่สีวูฟเนี่ยตรงขาเนี่ยมันจะออกเป็นสีน้ำตาลทองๆแล้วไล่ขึ้นมา
อืม
ตรงตัวก็จะมีปลายปลายดำอย่างเงี้ย
อ่า
ปลายปลายดำอ่ะข้างในก็จะขาวหน้าก็จะดำสายพันธุ์เนี้ยเอกลักษณ์เขาคือหน้าจะต้องดำหน้าดำนี่คือสวยก่อนส่งมอบเราจะมีการวัคซีนถ่ายพยาธิแล้วเราก็จะตรวจ โรคทางพันธุกรรมของพวกข้อสะโพกให้ทั้งหมดเลย
น้องอ่ะมีความเหมือนปอมเมอเรเนียนมากเลยอ่ะเราจะดูยังไงให้แบบ
อ่ะฮะ คือจริงๆอ่ะมันคล้ายปอมนะแต่ว่าด้วยด้วยไซส์อ่ะมันมันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าปอมแบบเห็นชัดอยู่นะคะเนี่ยอย่างอันนี้คือสองเดือนตัวมันจะเท่าปอมเกือบเต็มวัยละลักษณะของใบหน้าตาหรือสี ก็แตกต่างของที่บ้านเราอ่ะ
อ่า นี่แม่เขา
ลูกสุนัขทุกคอกอะค่ะเราจะมีตัวพ่อแม่พร้อมสายเลือดแล้วก็ตำแหน่งทั้งหมด ให้ให้ดูได้หมดเลยก็คือสามารถเช็คสายบรรพบุรุษเขาได้ย้อนหลังด้วย
แล้วราคาเริ่มต้นนะคะ
ราคาเริ่มต้นเออสายพันธุ์นี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทค่ะณตอนนี้เพราะว่ามันยังใหม่มากในประเทศไทยก็คือยังไม่มีเลย ค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่จะเลี้ยงสายพันธุ์คีชอนเนาะก็คือถ้าเป็นมือใหม่เลยที่จะต้องเจอแล้วก็คืออาหารค่าน้ำค่าไฟ ค่ายาเห็บหมัดค่าอาบน้ำในกรณีที่ไม่ได้อาบเองนะคะอันนี้คือพื้นฐานที่จะต้องเจอค่าไฟก็จะตกอยู่เฉพาะของเขานะก็จะอยู่ประมาณพันเศษๆอ่าต่อเดือนแล้วก็ค่าอาบน้ำถ้าไม่ได้ไม่ได้อาบเองส่งร้านก็ครั้งหนึ่งประมาณไซส์เนี้ยก็จะประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อครั้งอย่างอย่างการอาบน้ำใช่ไหมคะของของที่บ้านเราอ่ะเราจะอาบกันเองที่เราอาบเองเพราะว่าเออเราเลือกแชมพูอ่ะจะเป็นแชมพูของเราเองที่ว่า สูตรเนี่ยเราคิดมาเพื่อว่าหมาแพ้ง่ายหรือว่าลูกหมาอย่างเงี้ยเขาก็อาบได้ไม่เป็นอันตรายแล้วที่สำคัญคือเวลาเป่าเนี่ยมันแห้งเร็วมากแล้วขนมันแตกโดยที่เราไม่ต้องหวีเลยส่วนยาเห็บหมัดก็จะอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทต่อเดือน อ่าแล้วก็ส่วนอาหารอาหารเนี้ยก็อยู่ที่ว่าเราให้อาหารยี่ห้อไหนเกรดไหนถ้าเป็นพรีเมียมอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ต่อเดือนวัคซีนก็จะเป็นวัคซีนรวมวัคซีนอะไรอันนี้จะอยู่ที่หลักร้อย ก็สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงคีชอนเนาะก็คือสามารถสอบถามทางเราก็ได้มาปรึกษาก่อนก็ได้เพราะว่ามันยังใหม่มากสำหรับในเมืองไทยใช่ไหมมันก็จะไม่มีคำแนะนำจากการเลี้ยงของคนอื่นๆประสบการณ์อะไรเงี้ยมันจะยังน้อยก็คือทักมาที่เพจเราก็ได้เป็น Maeluga Keeshond อย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh แล้ว ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วก็ฝากดูย้อนหลังที่ Pet Lover by Jerhigh YouTube ด้วยนะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณสถานที่นะคะด็อกโกนั่นเองนะคะ สามารถมาช้อปปิ้ง pet shop เอยหรือว่ามา grooming ก็ได้นะคะ มีสนามให้วิ่งเล่นด้วย รวมถึง hotel แล้วรับฝากเป็น daycare ได้เหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของ Gizmo บอบบี้กัมมี่แล้วนะคะ แล้วก็จะเจอกันหลาย ๆ เทปนะคะ ทั้งสองตัวเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย